ก็สวัสดีนะครับ ช่องพายถุงเงินนะครับ ผมสวัสดีครับแม่แม่ FC นะครับผม วันนี้พ่อฟานได้มาลงสับปะรดนะครับ เพื่อให้น้องทานที่บ้านนะครับ ครับผม เยอะครับพวกพ่อฟานช้างมาเยอะเลยครับ ผมมาแบ่งกันคนละกองนะครับ ที่แม่แม่ FC ใจดีนะครับ ส่งมาให้ชาวช้างของเรานะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ครับชาวช้างของเราก็จะมาแบ่งกันนะครับ คนละ กองคนละกองนะครับ เชือกละกองนะครับ ผม นี่ครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม เราได้เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เหลือจะเดินทางแล้วนะครับ ผม ครับเต็มสลิงพอดีนะครับ รถ10 ล้อหนึ่งนะครับ มาแบ่งกัน ก็ได้1สลิงพอดีนะครับ ผม ได้น้องทานแล้วครับ ผมต้นสับปะรดแล้วก็หญ้าเสริมไหล ด้วยครับผม
มันค่ำเนี่ยที่เรามันค่ำเนี่ย ว่าสั้น ที่เดี๋ยวมันมีอยู่ 41 โต41 โตแล้วผมมีตัวนึงเป็น42บัดนี้คนนับเป็น 43 คนเลย
ครับ บรรยากาศครับผม มีรถเข็นก็มาเอานะครับผม
แต่ว่าอยู่เอาไอ้ใจอยู่เอาคือมันนับคนหรือบางที่
ใส่กันทุกคนนะครับผม
แล้วไป43ของเนาะ
ก็นั่นแหละแล้วมันไปไหนสองกองอ่ะ
สามเป็น41 3เป็น42
แล้วกองหนึ่งไปไหนจัง
มันนึกกับมึงก็เอาอย่างนี้
ใครมีซาเล้งก็ใส่ซาเล้งมีรถแต๊กๆนู่น
หลายเนาะ แล้วพี่น่าบอกเนาะพี่น่า
แต๊กๆขึ้นล่นไปเลยนู่นอีแต๊กๆ
บอกกูได้ว่า
ยับขี่ให้เลย มาไม่ยับขี่เลยนะ
บอกเลยว่าเดี๋ยวเมื่อกี้
ตอนนี้พ่อกวนก็ได้สับปะรดมาถึงบ้านแล้วนะคะ จะเอาไปให้น้องถุงเงินทานค่ะ ได้มาเยอะอยู่ค่ะ สาม ได้เยอะอยู่ค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งสับปะรดมาให้น้องถุงเงินค่ะ
มา เอาให้ลองน้องกินดูที่ว่าจะชอบไหม
เอาไปให้น้องถุงเงินดูสิว่าจะชอบไหม สับปะรดที่พ่อ ไปรับมาค่ะ เอาวิทย์ บอกว่าท่านได้แกะ ทานไหมคะลูก อร่อยไหม สับปะรดอร่อยไหมลูก โอ้ ดูสิหยิบบายหยิบบายแล้วค่ะ ไม่กินลูกแต่กินใบค่ะ <laughs> ไม่ชอบกินลูกสับปะรดแต่กินใบค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สำหรับคลิป พอควรไปรับสับปะรดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ จะได้ทำคลิป ใหม่ๆให้คุณแม่ FC ได้รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ